คนดูถ้าจะเอาใจยาก แต่น่าจะชอบทริคน่ากลัวกันนะ ในการขยับแค่ครั้งเดียว หัวของสตีเวนจะหายไป บิดไปบิดมาสักหน่อย เหมือนตอนบิดเปิดฝาขวดโหล ว้าว หัวของสตีเวนเพิ่งหลุดไปเหรอ ใช่แล้วล่ะ เฮ้ย ใครก็ได้โทรหาแม่สตีเวนหน่อย หรือตำรวจก็ได้ ถ้าพวกคุณคิดว่าทริคนี้ประหลาดแล้วก็ รอจนคุณได้เห็นทั้งหมดก่อน บอกได้เลยว่าช้อปปิ้งรอบนี้คุ้มมาก เฮ้ย นายทำฉันตกใจนะ ทำไมมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย ขวัญอ่อนตลอดเลย ไว้เจอกัน หนังเรื่องนี้น่ากลัวจัง เว้ย ตกใจง่ายไปหน่อยนะเธอ ทำไมขี้ตกใจจังอะฉันไม่คิดว่ามันตลกนะ ฉันอาจจะหัวใจวายก็ได้ ครั้งนี้นายหนีไม่พ้นแน่ ฉันจะทำให้เขาตกใจมั่งก็ได้ ไม่น่าจะได้ผลนะ ฉันมีอะไรที่ใช้ได้ในนี้ไหมนะ ต้องวางแผนสักหน่อย จำนี่ได้ไหม เขาคิดว่าตัวเองตลกมากสินะ บางทีฉันน่าจะเอานี่มาใช้ได้ แค่ต้องใช้เพิ่มอีกอย่างหนึ่ง ฉันเข้าห้องน้ำก่อนนะ เอาเสื้อฮู้ดธรรมดามา แล้วเอาลูกโป่งใส่ในฮู้ด ตัดรูปขนาดเท่าหัวจริงของคุณ และวางไว้บนลูกโป่ง เอายัดเข้าไปในฮู้ดจะได้ดูสมจริง ดึงเชือกและผูกปม ให้แน่ใจว่าผูกแน่นดีแล้ว Perfect เอาเทปแปะด้านบน แล้วใส่ไว้ในโถส้วม ให้แน่ใจว่าติดเทปไว้ที่ฝาชักโครกแล้ว มันจะได้ยังอยู่ที่เดิมตอนเปิด แค่นี้ก็เรียบร้อย โค้กอร่อยไหมล่ะสตีเวน พนันได้เลยว่าเดี๋ยวก็ต้องไปฉี่ <laughs> ใช่ อย่างที่คิดไว้เลย เฮ้ย ต้องรีบไป เฮ้ย ฮะ ตรงนี้มันอะไรกันเนี่ย เบลล่า ดูเหมือนจะได้ผล อย่ามาหาเรื่องฉันอีกล่ะ มีอะไรกินมั่งอะฉันหิวสุดๆ สักคำแม่ ไม่ ฉันพยายามกิน healthy อยู่ ดื่มของฉันไหม ขอบใจ รสชาติอย่างกับหญ้าเลย เอาไปไกลๆเลย มันไม่น่าจะแย่ขนาดนั้นนะ อ๋อแย่ขนาดนั้นแหละ ช็อกโกแลตของสตีเวน ฉันรู้ว่าสตีเวนจะเลือกอะไร ได้เวลาแกล้งกันแล้ว กระหล่ำดาวพวกนี้กำลังจะหวานขึ้นอีกเยอะเลย เอาไม้จิ้มแบบนี้ จากนั้นจุ่มลงในช็อกโกแลตละลาย นั่นแหละใช่เลย อย่าลืมโรยเกล็ดน้ำตาลสีซะหน่อย ยิ่งเยอะยิ่งดี มีใครสั่งเค้กป๊อปไว้นะ โอ้ยเฟรนช์ฟรายนี่อร่อยจัง สตีเวน เผื่อท้องไว้กินของหวานหรือเปล่าน่ะ นี่ให้ฉันเหรอ เธอสุดยอดเลยเบลล่า มีวานิลาข้างในหรือเปล่า โอ้ รสชาติอย่างกับขยะกลิ่นช็อกโกแลต ฟังดูใช่เลยแหละ ฉันรู้สึกแปลกๆ โอ้ใช่ ฮะ มีใครมีบัตรเข้าชมการแสดงปืนบ้างไหม ดูเหมือนเธอจะได้ที่นั่งแถวหน้านะ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าความสุขจากการซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่มาไว้ที่บ้าน พอดีกับโต๊ะของฉันเลย ว้าว เฉิดฉายสุดๆ เราจะมีช่วงเวลาดีๆด้วยกันนะ เรามีเวลาทั้งวันเลย ฉันเช็ดตรงนี้ให้นะ ดูเฉิดฉายเหมือนเดิมแล้ว เฮ้ย คุณคอมพิวเตอร์ วันนี้ฝุ่นเยอะไปหน่อยนะ ฉันมีของพิเศษมาให้ละ หรืออันนี้ดีล่ะ ตรงนี้ดีสุด เฮ้ย ขอฉันใช้หน่อยได้ไหม ไม่ ฉันยุ่งอยู่ แค่แป๊บเดียวเอง ไม่ก็คือไม่เบลล่า เอาล่ะ ออกไปได้แล้ว นั่นแหละ แบบนั้น ไม่มีใครแตะคอมพิวเตอร์ล้ำค่าของนายได้ใช่ไหม เดี๋ยวมาดูกัน หน้าจอหลอกๆนี่น่าจะทำให้เขาตกใจได้ ของหมูหมู แย่จังที่ไม่มีป๊อปคอร์นด้วย และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด <gasps> สตีเวน เบลล่า ฉันมาแล้ว อะไรอ่ะ มันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยอ่ะ อะไร ไม่ ทำไมนะ ทำไม คอมพิวเตอร์ของฉัน เธอยังหัวเราะอยู่ได้ยังไงฮะ เช็ดน้ำตาซะมันเป็นแค่ screen saver โอ้ยไม่เคยมีความสุขขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิต งั้นตอนนี้ฉันขอทำงานได้ไหม แต่ถ้าทำให้มันเป็นรอยแล้วก็ฉันสาบานเลยว่า นี่เป็นความผิดพลาดสุดๆ อย่าหล่นนะอย่าหล่น โอ้ ถุงใบที่สองมาแล้ว เฮ้ย นี่มันออกกำลังกายชัดๆเฮ้ยเธอไปซื้อของมาเหรอ โอ้ ดูดีนี่ ไม่สำนึกอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย แขนฉันแทบจะหักเลยนะที่ถือพวกนี้มาเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวโดนแน่ เดี๋ยวนะ มายองเนสนี่อาจมีประโยชน์ โอเคมีประโยชน์มากเลย เปิดฝาโยเกิร์ต แล้วตักโยเกิร์ตออกมา เพื่อให้มีที่ใส่มายองเนส ใช่เลยแค่บีบใส่เข้าไป แล้วก็แค่ปิดฝากลับไป นี่น่าจะทำให้เขาซาบซึ้งมากขึ้น เขากลับมาแล้ว บาย ได้เวลาของว่างแล้ว รสนี้น่ากินชะมัด ต้องตักให้เต็มช้อนเลย เอ้ยฉันว่าโยเกิร์ตนี่เสียนะ นี่เธอวางยาพิษฉันหรือไงฉันต้องป่วยแน่เลย เสร็จฉัน การเตรียมพร้อมออกไปเที่ยวกลางคืนอาจจะเป็นเรื่องเครียด โอ้ยเหนื่อยแล้วนะ กี่โมงแล้วเนี่ย เฮ้ย เธอไม่ได้กำลังคิดจะไป ห้องน้ำใช่ไหม ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีสตาร์ทเครื่องยนต์ของคุณ ฉันชนะแน่นอน งั้นเหรอข้ามศพฉันไปก่อน ไงก็เหอะพร้อมแล้วไปได้ และเบลล่าไปถึงก่อน ฮะ เบลล่าไม่ โอ้ย ไม่ยุติธรรมเลย เธอกวนประสาทชะมัด เธอต้องโดนแกล้งคืนแล้วล่ะ แต่จะทำอะไรดีอะเธอต้องเอากุญแจไปด้วยนี่ใช่ไหม มันก็คงหยิบยากนะถ้าอยู่ในน้ำอะ เติมน้ำเลย และเพื่อให้ดูมีอะไรมากขึ้น มาคว่ำแก้วกันเลยดีไหม และเลื่อนไปไว้บนโต๊ะ ว้าวฉันนี่เก่งจริงไปดีกว่า เช็คก่อนว่าของครบ เฮ้ย นี่กุญแจฉันเหรอ มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย มานี่ ไม่ ดูเหมือนว่าฉันจะต้องเร็ว เตรียม คลิก ชุดฉัน ผมฉัน ทุกอย่างของฉัน ดูเหมือนว่าฉันคงไม่ได้ออกไปไหนเร็วๆนี้แล้วล่ะ ฉันจะฆ่าสตีเว่น เฮ้ย แต่ต้องไปเช็ดตัวก่อน คิดว่าคุณจะแกล้งเพื่อนได้แกรนด์ขนาดนี้ไหม วิธีแกล้งเพื่อนแบบไหนที่คุณจะลองใช้ ถ้าคุณกับเพื่อนอยากจะลองขำขันกันสักหน่อยทำไมไม่ลองแกล้งกันเล่นด้วยวิธีพวกนี้ล่ะ ขอให้สนุกนะ